สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็อยู่กับผม Bavenger นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Star Wars Jedi Knight 2 นะครับ เมื่อกี้ เราก็
Kyle, are you there?
Yeah, I thought you said not to fight Desann alone.
เจอ ด่านนะไอ้เมื่อกี้เราเจอ แบบ
I didn't have a choice.
คือแบบมันเล่นหนักแค่
I never even felt him coming.
ปุ่มเดียวอ่ะ
He's escaped onto a ship.
I know.
คือแบบ ว่า
I'm on it.
We need to destroy the ship before Desann and his army reaches its target, whatever it is. Try to find the ship's communication center
ให้มันกด ไอ้นั่นมันก็ มา บี
and use its sensor array to contact Rogue Squadron.
บทรมานเราอ่ะเรื่องนี้มันเจอตอน ด่า
I'll keep trying.
นที่2อ่ะ
Luke!
Force you.
เหมือนเรา ออกมานอก โลกแล้วไปถึงนอกเกาะ บรรยากาศนี่เหมือนอยู่ในยานนะมันจะทะลุมิติไปไหนก็ไม่รู้อ่ะไปกันเถอะ ที่มาเซอร์ไพรส์เลยนะ นี่เลย slow motion มีอะไรเก็บให้หมด ลองใช้นี่หน่อยดิ เอา ฉันได้ใช้เลยไฟฟ้าเนี่ยไหน เอาก็ตก พลังนี้หมดเร็วฮะ สะท้อนกลับโดนตัวเอง <laughs> ตลก เซฟเลยไหนเคลียร์ทางหมดแล้วไปลงเหรอ ลงก็ลง โอ้ต้องแบบนี้สิถึงประหยัดของได้ดี ไหนลองอีกทีดิเมื่อกี้ นี่ ไง ดาบเลเซอร์สะท้อนเนี่ย ไอ้ เลเซอร์เป็นโล่เลยเนี่ย นี่ ระวังหน่อย กุญแจมานี่ เรียบร้อยนี่ นี่ F6 พลัง F6 ยู F5 ถือว่ากันไป ไปเก็บของให้หมด กุญแจอะไรเนี่ย อ๋อเก็บเสบียงและ ไม่มีทางพิเศษอะไรให้ไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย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  ทีเผลอเลย นี่จังหวะที่มัน ทีเผลอเลย เอาอีกรอบไหมไม่ต้องละมั้ง
What was that?
นี้แล้วกัน ไม่มีสวิตช์อะไรให้กดแล้วใช่ไหมเนี่ย ตรงที่หนึ่ง อีกท่อไหมท่อที่สอง ไม่มีทางอื่นแล้วแต่มีอยู่สองทางหัวหรือก้อยดีนะโยนเหรียญแป๊บหนึ่ง อีโชคมันบอกให้เลือกก้อยก็ไปซ้ายแล้วกัน โดด เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ นี่ไงเฮ้ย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 ไอตัวนี้แหละ ไอตัวนี้ที่มันทำให้หายใจไม่ออก
Republic scum!
ดูเหมือนในนี้น่าจะเป็นห้องกลางอะแต่ไว้ก่อนแล้วกัน อีนี่ไอ้นี่เลยดีกว่าถ้าเจอมันอีกอะ แหม ลูกบอลโดน มาเผื่อแล้วกันมาเผื่อก่อนแล้วกัน
Come out!
ไปห้องกลางไป ไม่น่าใช้ แบตเลย นี่มาโชว์หน่อยพลัง6นี่จะนานเท่าไหร่ เรียบร้อยเลย
Okay, let's see how good I am as an R5.
เอาละเครื่องที่1หวังว่าคงจะสบายตัวนะ เอาลืม เลย ว่าต้อง เปิดก่อน อ่ะใช้น้องต่อเอา นี่กลับมาเครื่องนี้ก่อน รีบเปลี่ยนตัวทำไมอ่ะ นี่ก็ไปซ้ายก่อนแล้วกัน ดูเหมือนว่า ไงดี ไปได้สวยแฮะ ดีนะไม่เป็นไรนะ อันนี้น่าจะเป็นอีกห้องอ่ะ มีอะไรเปิดให้หมด หวาดเสียวอยู่โอเคเฮ้ย ไปอีกที บอกว่าจะเปิดเครื่องด้านขวาได้นะ แล้วหุ่นดำนี้ก็ออกมา ไม่คาดคิดว่ามันจะยิงนะ มันก็ยิง เอาละ เปิดได้ ถูกยิงก็ไม่เป็นไรหรอก ยืนตรงกลางนี่แหละ ลาไป มันมีอะไรไหมไม่มีแล้ว เฮ้ย ทางด้านซ้ายไม่มีประตูเล็กนี่ ที่เก็บของอ่ะ นี่ทางที่เรามาไอตัวหุ่นนี่มาเมื่อกี้ ปัดเลย แหมหมุนสักแค่ เก็บเรียบหมด ไม่เหลือ ด้านนี้ ทางนี้ที่เรายังไม่ได้ไปเนี่ยเอ้ย 1 2โดด ไม่เจอไอ้โดนนี่นะโดนทรมานเนี่ย โอเคเป็นห้องเก็บของ เกาะ ทางก็มีอยู่สองทางเหมือนกันแต่ ก็เปลี่ยนเป็นอีกทางมั่งดีกว่า อ่ะไป เดี๋ยว ยังไงกันแน่เนี่ย ไอหุ่น ลองของในนี่ก่อนแล้วกันไหนๆก็ ล่วงอีก แค่ผลักล้มแล้ว ไม่ได้แล้วล่ะ งานนี้ ไปเลย นี่ไงหล่นไปเรียบร้อย <laughs> นี่น่าจะเป็นอีกฝั่งอ่ะ เก็บเกาะก่อน ตลกนะ ไม่ยอมแช่เนี่ย แต่ ตรงนี้ก็ล็อกอีก ทำไงล่ะทีนี้ <laughs> ไปทางที่มันแบบ เราไม่เห็นน่ะ ลองดูหน่อย ทางนี้แหละเฮ้ยตรงนี้แหละ นี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้กระสุน จำนวนมากแหละ ออฟอะไรอีก สต็อปเหรอสต็อป เพิ่งใช้เลเซอร์เลยแล้วกันเอ้ยอย่าเพิ่งใช้สายฟ้า เปิดนี่เลยแล้วกันนะ นั่นไง มีอะไรเก็บให้หมด
Looks like they use a tram system to get around.
โอ้นี่ เปิด
This must be one big
เปิด เปิดให้หมดเลย วันนี้เป็นที่เราขึ้นมา
Get behind him!
ไปไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อน ไงแล้วทีนี้เราไปทางไหนต่อเนี่ย ซ้ายแล้วกัน มันจะเป็นรถไฟอ่ะ รถไฟประเทศเราอ่ะทางซ้าย อ่ะ เนี่ย นี่ก็เป็นรถไฟเช่นกัน รถไฟฟ้าก็ต้องอยู่ขึ้นด้านบนอ่ะอ่ะอันนี้แหละ ไม่ได้ แหมยังกับรถไฟฟ้าใต้ดินเลยนะเนี่ย อ่ะเทียบชานชาลา พร้อมด้วยไปโดนต้อนรับแบบ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง แบบจิตมันเลยแล้วกัน ที่ใช้พลังนี้เนี่ย กดจิตมันอ่ะ นี่ไง มันเล่นกันเองเนี่ย มันเล่นกันเองก่อนประหยัดแรงหน่อยแล้วกัน นี่แน่ เฮ้ยนี่ นี่ไงให้มันเล่นกันเองให้มันเล่นกันเอง ปุ่มลัด F4 นะไอ้ สะกดจิตอะ นี่ไงยังอยู่แล้วยังอยู่เหรอยังอยู่เหรอ นี่ แค่นี้ก็เรียบร้อย แหมยังมีเหรอ ยืมหน่อยแล้วกันใช้คนเล่นคนเนี่ย นี่ไงใช้คนเลย ฝากด้วยแล้วกันนะ นี่อะไรอ่ะ
It's offline. It's offline.
ผมอะไรเนี่ย มันใช้ไม่ได้อะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ส่วนสะท้อนไปเรียบร้อย แหม มันช่างง่ายได้เลยเหลือเกินนี่แน่ ไม่มีอะไรใส่เกราะได้แล้วใช่ไหมเนี่ยไม่น่ามีละ เกมนี้ไม่มีแฮะ ยาเพิ่มเกราะ
It's offline.
เหมือนนี่มันเป็นรหัสอะ แต่เราใส่ในนี้ไม่ได้อะ ไงล่ะทีนี้ลองไปดูก่อนดิ
The whole thing's set up like some kind of code.
ไม่ใช่ ไปดูนี่สีแดงเราอยู่โซนสีแดง ดูให้หมด มันเป็นอะไรลูกศรลงล่างหมดยังโซนนี้หมดแล้ว อ้าว แล้วทางไงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่มีทางอื่นนอกจาก ลองโดดสูงลองโดดไกลดูหน่อย ดีไหม โอเคแต่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก ออฟเหรอมีแต่สตาร์ทต่างหาก ออฟเหรอโอ้โห ไปดู แหมเอาเอ๊ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ใช่ไหมไม่ใช่ เก็บเกาะ เอาใหม่ไม่อยากเสี่ยงให้ชีวิต สูงไป นี่แหละดีกว่า หาที่เป็น ไอ้ลูกศรลงอะ โซนสีแดงมันน่าจะมีอยู่สักที่หนึ่งอะ นี่ไง ของดีๆมันต้องอยู่ที่ที่ลึกๆมากอะ แหม เอาให้เส้นเหนื่อยเปล่าเลย แล้วก็ไม่เป็นไร สีเขียว เป็น3ขีดอะ3ขีดสีเขียวอะ เหมือนยศ SF เลยอะ ไม่ได้ใกล้เคียง ใกล้เคียงมากอะ ผมต้องไปดูบล็อกอื่น เอ้ย ไม่เป็นไร ไหนๆมาสีน้ำเงินแล้ว สีน้ำเงินเป็นสามเหลี่ยม ดูท่าน่าจะ ซับซ้อนมากในการหาเนี่ย ไม่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากจัง เฮ้ย เอ๊ะ ผมกว่านี้อันตรายนะเนี่ย นี่มันลึกสุด ฟ้าสามสีสามสี เฮ้ย ต่อไปไปหาสีเขียวสามขีด สีเขียวสามขีดอ่ะ โอเค ใช่ไหมใช่ใช่เลย โอเคไป กระโดดนี้ได้พอดีเลยนะก็น่าจะพอดีแหละ เบสบาร์ค้างไว้แหละแล้วก็เสียพลังงานสีฟ้าเนี่ยแหละ แบบด้านล่างอ่ะ เริ่มจากสีแดงก่อน โอเค confirm ถ้าใครหาหน้านี้ไม่เจอคือกดตัว M อ่ะ ลืม กดตัว M นะ
That should do it. Come on, Rogues.
โอเค
I hope you're listening.
อัปเดตแล้ว ยังไงต่อเนี่ย อ๋อเราก็ต้องไปกดปุ่มตรงนี้ด้วย ที่เรากดไม่ได้อะ มันติดแล้วมันติดแล้ว
Rogue Leader, Katarn. Rogue Leader to Kyle Katarn.
ระเบิด ยานนี้ได้ยิ่งดีนะนี่มันยานของศัตรู
Rogue Leader, this is Kyle Katarn.
Katarn, good to hear your voice. We've locked onto your signal and are in pursuit. That is one whaladon of a ship you've hooked, Kyle.
Can you bring her down?
Maybe, but I feel a lot better about our chances if somebody on the inside were working to disable the ship's shield array.
I'll see what I can do about those shields, but I've got some unfinished business here.
Understood. Once you get the shields down, make sure you get out of there in a hurry, because there's not going to be much left of this ship once we're done with her.
Don't waste any time on my account.
Good luck, Kyle. Rogue Leader out.
มันแผนผังอะไรของมันอะ
Got it. And on the way to the shields too.
ให้เราไปทำ เราต้องไปทำอะไรสักอย่างแน่เลย อ่ะ ปูเปิด
All crew members prepare to drop out of hyperspace.
ไงอ่ะ การที่เราอยู่นี่ เราจะไปไหนเนี่ย มาแล้วมันทำมิตรบุกแล้ว นี่ไง อ๋อสงครามสองฝ่ายก็เกิดขึ้น ถ้าสวยนี่มึงทิ้งไว้ไหนเนี่ย มันยกทัพบุกโลก
Great.
ว่า ต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เร็ว โอเคสำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Bavenger กันด้วยนะครับ และ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ